ค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านรถไถมือสองนะคะ ร้าน ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ คันนี้รีวิวอยู่ที่สาขา อำเภอวังสามหมอนะคะ จังหวัดอุดรธานีค่ะ คลิปประจำวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เป็นวันอังคารนะคะ มี แอล สามหกศูนย์แปด เป็นตัว ดี ที เข้ามาใหม่นะคะ เข้ามาเมื่อวานนี้นะคะ เข้ามาล่าสุดค่ะ เป็นตัว ดี ที นะ ย้ำอีกทีนึงนะคะว่าเป็น ดี ที เสาเขาจะเป็นแบบกลมนะ ถ้าเสาเหลี่ยมเขาจะเป็น เอส พี นะคะ ตัว ดี ที คันนี้จดทะเบียนปี ห้าห้า ค่ะ ตัวรถใบดันแล้วก็จะมีผานพวนตาช้างเข้ามานะคะ เป็นผานพวนตาช้าง ดี เอช ยี่สิบสอง หก อี Heavy Plus นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ตัวรถใบดันหางพวนยางหน้าอยู่ที่ หกสิบห้า เจ็ดสิบ ได้ ยางหลังก็ไล่เลี่ยกันนะคะ ยางหน้ายางหลังไล่เลี่ยกันนะคะ หกสิบห้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ราคาคันนี้อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะ ราคานี้ทำอะไรให้บ้าง ราคานี้มีเช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ฟรี พร้อมจัดส่งให้ฟรีอีก สามร้อย กม.นะคะ มีเล่มทะเบียนชุดโอนให้ แต่ว่าลูกค้าไปโอนกรรมสิทธิ์เองนะคะ ชุดไฟตาไฟท้ายไฟเลี้ยว ให้ติดหมดนะคะ แต่ให้ติดค่ะ อันนี้เช็คให้หมดนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์แปดศูนย์ สี่หนึ่งสี่ หนึ่งหกหกเก้า ค่ะ ศูนย์แปดศูนย์ สี่หนึ่งสี่ หนึ่งหกหกเก้า ค่ะ แต่ติดไฟตาติด ไฟเลี้ยวติด ค่ะ ไฟท้ายติดหมดนะคะ ไฟส่องผานต่างๆ ค่ะ ใส่หลังคาให้ใหม่แล้วนะคะ ระบบไฮดรอลิกค่ะ เครื่องเดิมนะคะ ระบบไฮดรอลิกขึ้นลงปกตินะคะ เครื่องเดิมค่ะ สีรถไปตามสีเดิมที่รีวิวนะคะ ค่ะ ท่านไหนสนใจก็เข้ามาชมมาทดลองขับที่ร้านสาขาอำเภอวังสามหมอของเราได้นะคะ เปิดบริการทุกวันค่ะ แปดโมงเช้าจนถึง ห้าโมงครึ่งไม่มีวันหยุดนะคะ ติดต่อสอบถามถามเส้นทางได้ค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หก เก้า นะคะ พวกนี้เป็นเครื่องยนต์สามสูบค่ะ งานนางานไร่ที่ใช้เป็นของตัวเองค่ะ มันก็จะขนาดพอดีตัวนะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่ค่ะ แต่ถ้าหากจะเป็นแบบว่าเน้นทำไร่เยอะๆให้มัน อ่า คล่องตัวกว่านี้ มันจะต้องไปเล่นเป็นพวก สี่สิบเจ็ด แรงหรือ ห้าสิบ แรงนะคะ แต่ว่าถ้า สามสิบหก แรงหรือว่า สี่สิบ แรงนี้มันจะเหมาะกับ อ่า ใช้ในครัวเรือนนะคะ จะ จะ จะเหมาะมากกว่าเนาะค่ะ หรือว่ารับจ้างได้ที่แบบว่าไม่ได้เน้นความรวดเร็วค่ะ หรือว่าไม่ได้รับงานแบบแปลงใหญ่ๆอย่างเงี้ย มันก็ทำได้นะคะ ไร่สองไร่สามไร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เน้นทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็ได้นะค่ะ สองแสนห้าหมื่นห้าพันบาทค่ะ มีฟรีเช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะ มีจัดส่งให้ฟรี สามร้อย กม.ค่ะ ราคาต่อรองได้บ้างนิดหน่อยนะคะ ค่ะ สีรถไปตามเดิมนะคะ ตัวพวกใบ ตัวพวกใบ เอ่อ คานล่าง พวกคานล่าง พวกใบดัน กระทะล้อหน้าล้อหลังนี้ผ่านการทำสีมานะคะมันมีเก็บไปบ้างเป็นบางส่วนนะคะ ระบบหม้อน้ำปกติดีค่ะ แบตเตอรี่นี่ ยี่สิบสอง เดือนสิบสอง หกห้า เครื่องไม่มีอายนะคะ เครื่องไม่มีอายค่ะ ส่วนพวกลูกมงลูกหมากลูกปืนค่ะ ถ้ามันหลวมทางร้านทำให้นะคะ ทางร้านเช็คเปลี่ยนให้นะคะ ใบเกตก็เหลือประมาณนี้ค่ะ คันไหนสนใจก็แวะมาชมมาทดลองขับมาจับมาจองได้นะคะ หรือจะจบออนไลน์ก็ได้นะคะ มีจัดส่งให้ทั่วประเทศค่ะ ค่ะ เข้าปั่น พี ที โอ ทำงานปกตินะคะ ช่วงท้ายแห้งดีนะคะ ล้อหลังแห้งดีค่ะ หูมีการเชื่อมดามไว้ทั้งสองข้างแล้วนะคะ แขนได้ปรับไปตามนี้นะคะ ใบผาน คัดท้าย ค่ะ คลิปนี้ฝาก สามสิบหก แรงไว้หนึ่งคันนะคะ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งจะเป็น สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี ลงมาต่อนะคะ ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านมากๆนะคะ คลิปนี้ประจำวันที่ ยี่สิบหก เอ่อ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ